มีแต่กรอบกรอบหวานๆเรื่อยมากเดี๋ยวทุกเอาไปเอ่อผัดสปากเก็ตตี้ททนข้าวหรือยังย่งค่ะตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ทานข้าวเลยค่ะคุณเป็นหนึ่งทานข้าวหรือยังคะุก<า>ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ทานข้าวเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะคุณชิจี้สวัสดีค่ะคุณชิจี้มีแต่คุณขึ้นไลฟ์สดอ่ะมีแต่คนขึ้นไลฟ์สดแล้วจะรอดไหมเนี่ยคุณจิดจี้สวัสดีคุณตุ๊กสวัสด,ทสสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะเลิฟสามค่ะขอบคุณค่คุณจิดจี้ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะมีแต่คนขึ้นไลฟ์สดอ่ะคุณจะรอดไหมอ่ะคุณเป็นหนึ่งทุกจะรอดไหมคะท่านแล้วครับคุณเป็นหนึ่งบอกว่าสวัสดีครับคุณฉีจี้ขอบคุณนะคะขอบคุณนะเพื่อนเพื่อนทุกคนในนี้ก็รู้จักกันหมดแล้วเนาะ ไปเก็บเห็ดมาเพื่อนไปเก็บเผ็ดมาทำคลิปเก็บเห็ดกอดแบบหสุดยอดเขาป่าเขาป่าก็แบบเอ่อตุก๊กเขาป่าพอจะถ่ายพอจะถ่ายคลิปอะคลิปช็อตคลิปอะไรเนะี่ยจะเอาไว้เอาไว้ใส่ใส่เล็กคลิปช็อตอะเมมโมรี่ <Memory S 2> <Memory S 1> เต็มแหมปวดหัวอย่างแรง เลยไม่ได้ถ่ายคลิปในสวนเห็ดเลยในป่าเห็ดคือเมมโมรีเต็มดอกสวยตุกจัตัดแล้วตุกจัอาแช่ดำเกลือเวยจ้าวันนี้เป็นวันยุทธของตุกเนาะ เราตุก็เลยเออต้องทำแบบอย่างนี้เลยเนาะดูดูดูผลไม้ในสวนตุกอะดูดูสิคะลูกใหญ่มากอันนี้เขาเอาไว้กินเออแบบแบบช้อนเด้อกินเป็นช้อนเป็นช้อนเป็นช้อนน้าดัไหมหน้าดัมไหมยัง ถ้าแสงอาทิตย์อะเออแสงอาทิตย์ดูดีนิดนึงหน้ามันดำมากโอเคอันนี้ละจ้ะอันนี้อร่อยมากเลยเนี่ยเขาาจะกินก็นเออกินก็นช่อนกินก็นช่อนละจ้ะช่อนแต่พันเนี่ยพันนี่จะกินแบบเน,นาะเอปเสตูวฟาร์ตยังีงเลยแต่พันนี่เอาไปกินก็นช่อนพันนี่จะแบบนุ่มๆดู ลูกจะแตกต่างกันเนาะจากสวนเ้อจะจากสวนคุณฉิจี้บอกว่าไงคุณเป็นหนึ่งสวัสดีจ้าจากคุณฉิจี้คุณชิจี้ชมอยู่ตอนเช้าเข้าป่าขอเข้าป่าทุลักทุเลมากเลยคุณชิจี้ตกลม้มาก ตุกล้มในป่าเห็ดสะดุดสะดุดตอไม้ล้มแหมอึ้งตึ้งน่มันล้มในป่าเห็ดล้มตุกต,ตุกว่าตุกเดินดีแล้วนะตุกว่าแต่ว่าตุกถือกล้องด้วยไงถือกล้องแล้วก็แล้วก็ส่งไปแบบนล้มล้มแม่งเอหดีนะที่ไม่เจ็บอ่ะดีที่ผล <Yeah. S 1> ล้มเอ่งเหม่งเอ่งเหม่งเ <laughs> ลม่มใช่ค่ะชมอยู่เมื่อเช้าขอบคุณค่ะคุณเป็นหนึ่งกว่าทำเ,เสร็จเสร็จย่าก็ไม่ได้ทานลูกก็ไม่ได้ทานมันต้องเมาส์มอยมมาอยนิดหนึ่งมันคิดถึงคิดทอดคิดทอ,อดเพื่อนๆต้องเมาส์มอยนิดหนึ่งเอ่ออันนี้ก็คือ เออเพืพ่อนๆรู้ไหมว่าเห็ดอะไรคะเห็ดแครอทเห็ดแครอทเ,เนาะเราก็ต้องเมาโมยจังหน่อยคิดถึงเพื่อนแม่คิดถึงคิดถึงองคิดถึง